เสียงดนตรีเข้มข้นทรงพลังดังขึ้น โลโก้ Grip Zone ปรากฏขึ้นอย่างโดดเด่นบนหน้าจอ แสงวิบวับเหมือนโลหะสะท้อนประกาย แค่วินาทีแรกก็กระตุ้นความรู้สึกเร้าใจ เสียงบรรยายเริ่มขึ้นด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Grip Zone พื้นที่ที่พลังและความแม่นยำมาบรรจบกัน ทุกการขับเคลื่อนคือเรื่องราววันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสอนาคตขององค์การผจญภัยสุดแกร่ง กับ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ภาพมุมกว้างเผยให้เห็นธรรมชาติสุดอลังการ ภูเขาสูงตระหง่าน เส้นทางลุยฝุ่นและขอบฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือโลกของอิสรภาพทุกเส้นทางคือคำเชิญชวนทุกขอบฟ้าคือคำสัญญาและ Pajero Sport ใหม่คันนี้คือเพื่อนคู่ใจที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ เงาร่างของรถค่อยๆ ปรากฏขึ้นในแสงสลัวก่อนจะเผยโฉมชัดเจนโครงสร้างแข็งแกร่งเส้นสายเหลี่ยมคมกระจังหน้าขนาดใหญ่และท่วงท่าที่มั่นคงเต็มพลัง Pajero Sport 2026 ถูกสร้างบนแพลตฟอร์มแชสซีขั้นบันไดที่แข็งแรงทนทาน ร่วมรากฐานเดียวกับไททันที่ขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะออฟโรด ดีไซน์ใหม่ดุดันชัดเจนพร้อมเส้นสายเหลี่ยมชัดสะท้อนเอกลักษณ์แห่งความทรงพลัง กล้องตัดไปที่ล้อขนาดใหญ่ซุ้มล้อทรงบึกบึนแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและรายละเอียดที่บ่งบอกถึงการพร้อมลุยทุกเส้นทาง หัวใจของมันคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดมอบแรงบิดมหาศาลเพื่อการขับขี่ที่มั่นใจ พร้อมตัวเลือกตั้งแต่รุ่น 5 ที่นั่ง GLX สำหรับผู้ใช้ในเมืองไปจนถึงรุ่น 7 ที่นั่ง GSR สำหรับครอบครัวที่รักการเดินทาง ภาพสลับไปยังห้องโดยสารสะท้อนความพรีเมียมทันสมัย ภายในห้องโดยสาร Pajero Sport ใหม่ถ่ายทอดความลงตัวระหว่างความทนทานกับความหรูหรา พื้นที่กว้างขวางวัสดุคุณภาพสูงหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับโลกดิจิทัลได้อย่างราบรื่น พร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครัน ให้คุณมั่นใจในทุกเส้นทางไม่ว่าจะบนถนนหรือในเส้นทางที่ไม่มีใครไปถึง เสียงบรรยายเปลี่ยนโทนเข้มขึ้นขณะภาพโชว์การลุยน้ำข้ามโขดหินและการวิ่งผ่านเส้นทางโคลน นี่ไม่ใช่แค่ SUV แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการผจญภัย ที่กลับมาพร้อมพลังใหม่ ดวงอาทิตย์ขึ้นเบื้องหลัง Pajero Sport ใหม่ยืนตระหง่านท่ามกลางขอบฟ้า Mitsubishi Pajero Sport 2026 กลับคืนสู่ตัวตนพร้อมลุยทุกสิ่ง โลโก้ Mitsubishi ปรากฏขึ้นก่อนจะตามด้วยโลโก้ Grip Zone เสียงบรรยายปิดท้ายด้วยความมั่นใจ ถ้าคุณชอบการรีวิวที่พาคุณไปเจาะลึกยานยนต์ที่น่าจับตามอง อย่าลืมกดติดตามเพราะนี่คือ Grip Zone ที่ซึ่งคุณคือผู้ควบคุมทุกเส้นทาง ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Grip Zone ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและการออกแบบที่สร้างแรงบันดาลใจ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับ Mitsubishi Outlander ปี 2026 SUV 7 ที่นั่งที่ได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญทั้งด้านสมรรถนะ การออกแบบและความสะดวกสบายจนกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดรถครอบครัวตอนนี้ สำหรับปี 2026 Outlander ได้เปลี่ยนหัวใจหลักใหม่หมด Mitsubishi ตัดสินใจยุติเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรเดิมแล้วแทนที่ด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตรแบบ 4 สูบ 16 วาล์วที่ออกแบบและพัฒนาขึ้นเองพร้อมระบบไฮบริดแบบ Mild Hybrid ที่ช่วยเสริมแรงบิดในช่วงออกตัวทำให้การเร่งแซงและการขับในเมืองลื่นไหลมากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นยังให้ความประหยัดเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 10%เท่ากับว่าคุณได้ทั้งพละกำลังและความคุ้มค่าในเวลาเดียวกัน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างในทันที Mitsubishi ลงทุนเพิ่มวัสดุซับเสียงทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นชัดเจน วัสดุหุ้มภายในนุ่มขึ้นสัมผัสพรีเมียมขึ้นเบาะคู่หน้าไม่เพียงแค่ปรับไฟฟ้า แต่ยังมีฟังก์ชันทั้งอุ่นและระบายความร้อนรองรับการใช้งานในทุกสภาพอากาศ คอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่มีที่วางแก้วแบบใหม่ที่ใช้งานสะดวกขึ้น พร้อมกล่องเก็บของขนาดใหญ่และแท่นชาร์จมือถือที่ชาร์จได้เสถียรกว่าเดิม ระบบความบันเทิงก็เป็นอีกจุดเด่นสำหรับตลาดสหรัฐอเมริกาจะได้ใช้ระบบเครื่องเสียงยามาฮ่าแบบ Exclusive ที่ให้เสียงใสละเอียดและมีพลังรอบทิศทางเพิ่มอรรถรสในการเดินทางอย่างแท้จริง บนรุ่นสูงยังมีหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วแสดงผลคมชัดรองรับการเชื่อมต่อทั้งสมาร์ทโฟน การนำทางและระบบสั่งงานด้วยเสียง ด้านการขับขี่ Mitsubishi ได้ปรับจูนระบบกันสะเทือนใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพคอยล์สปริงเหล็กกันโคลงและบุชอยยึดต่างๆ ส่งผลให้การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำขึ้น เข้าโค้งมั่นใจมากขึ้นและยังคงความนุ่มสบายในทุกสภาพถนน ความอเนกประสงค์ยังคงเป็นจุดแข็ง Outlander มีเบาะ3แถว 7 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ครอบครัวเต็มรูปแบบ แถว 1 และแถว 2 มีพื้นที่นั่งสบาย ส่วนแถว 3 แม้จะเหมาะกับเด็กหรือผู้โดยสารชั่วคราว แต่เมื่อพับเบาะลงทั้งหมดคุณจะได้พื้นที่เก็บสัมภาระมากถึงเกือบ 65 ลูกบาศก์ฟุตเหมาะทั้งการเดินทางไกลและการใช้งานในชีวิตประจำวัน รุ่นย่อยมีให้เลือกหลากหลายขึ้น LE ใหม่ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นตัวกลางคุ้มค่า SEL Black Edition ตอบโจทย์คนที่ชอบสไตล์หรูหราสปอร์ตเข้ม และยังมีรุ่นพิเศษ Rally สำหรับคนรักความเร้าใจพร้อมการตกแต่งพิเศษส่วนสายลุยไม่ต้องน้อยใจเพราะมี Trail Edition ที่มาพร้อมล้อเฉพาะสติกเกอร์ลายพิเศษและอุปกรณ์เสริมแนว adventure จากเทา ถ้าคุณอยากได้เทคโนโลยีไฟฟ้าเต็มรูปแบบ Outlander Plug-in Hybrid ก็ได้รับการอัปเกรดแบตเตอรี่ให้ใหญ่ขึ้น วิ่งด้วยไฟฟ้าได้ไกลกว่าเดิมการสลับโหมดระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ทำได้อย่างแนบเนียน ไม่สะดุดเพิ่มความมั่นใจให้กับทั้งการขับใกล้ๆและการเดินทางไกล ภายนอกก็มีการปรับแต่งเพิ่มความดุดัน กระจังหน้าและกันชนหน้าออกแบบใหม่ ไฟท้ายรมดำเพิ่มความสปอร์ตล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วช่วยเสริมความภูมิฐานมองจากมุมไหนก็รู้สึกได้ถึงความทันสมัยและพลังแฝงอยู่ภายใน ด้านราคาแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นราวๆ 1.1 ล้านบาท หรือประมาณ 33,000 ดอลลาร์ ซึ่งยังคงทำให้ Outlander เป็นหนึ่งใน SUV 7 ที่นั่งที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่ม และอย่าลืม Mitsubishi ยังให้การรับประกันที่ดีที่สุดในตลาด 10 ปี หรือ 100,000 ไมล์สำหรับระบบขับเคลื่อนพร้อมการรับประกันตัวรถการกันสนิมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน และแพ็กเกจบำรุงรักษาฟรี 2 ปี รุ่นเครื่องยนต์เบนซินแบบ Mild Hybrid จะเริ่มวางขายปลายปี 2025 ส่วนรุ่น Plug-in Hybrid จะตามมาในช่วงต้นปี 2026 เรียกได้ว่าปีหน้านี้ครอบครัวที่กำลังมองหา SUV ครบเครื่องจะมีตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง นี่คือ Mitsubishi Outlander 2026 การผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความคุ้มค่า เทคโนโลยีสมัยใหม่ความสะดวกสบาย และความสามารถในการใช้งานจริงทั้งสำหรับครอบครัวนักเดินทางและคนที่ต้องการรถคันเดียวจบทุกความต้องการ คุณกำลังรับชม Grip Zone ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักรถยนต์ที่ควรค่าแก่การจับตามอง หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต เพราะบนถนนสายนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายรออยู่เสมอ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ Grip Zone ช่องที่จะพาคุณไปเกาะติดทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ รีวิวตรงไปตรงมาและเจาะลึกทุกมุมมองวันนี้เราจะพามาพบกับรถยนต์ SUV ขนาดเล็กที่ถูกยกเครื่องใหม่หมดจด กับ Mitsubishi ASX รุ่นปี 2026 ก่อนอื่นมาดูกันที่ดีไซน์ภายนอก รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์ม Renault Captur ผลิตในสเปนแต่ Mitsubishi ได้ใส่เอกลักษณ์ของตัวเองเข้าไปเต็มๆด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ สัญลักษณ์โลโก้เพชร 3 ชิ้นอันโดดเด่น กันชนหน้าและไฟเลดดีไซน์คมเฉียบทำให้ ASX ดูหรูหราสปอร์ตและแตกต่างจากฝาแฝดของมัน เข้าสู่ห้องโดยสารต้องบอกเลยว่ารู้สึกได้ถึงความทันสมัยตั้งแต่แรกเห็น จุดเด่นคือหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาด 10.4 นิ้วทำงานด้วยระบบ Google Automotive OS รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและแบบสายรุ่นท็อปยังได้หน้าจอมาตรวัดดิจิทัล 10.25 นิ้วคมชัดใช้งานง่ายพร้อมปรับแต่งข้อมูลการขับขี่ได้ตามใจ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพดีทำให้บรรยากาศหรูขึ้นกว่ารุ่นเก่าอย่างเห็นได้ชัด ขุมพลังในตลาดออสเตรเลียจะเริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.3 ลิตร ให้กำลังราว 113 กิโลวัตต์จับคู่เกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ 7 สปีดขับเคลื่อนล้อหน้าการตอบสนองถือว่าดีให้ความนุ่มนวลและประหยัดไปพร้อมๆกันส่วนในตลาดยุโรปมีตัวเลือกไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดแต่บ้านเราอาจจะต้องรอติดตามว่าจะตามมาเมื่อไหร่ Mitsubishi ASX 2026 จะมีให้เลือก 3 รุ่นย่อยได้แก่ LS Aspire และ Exceed รุ่น LS มาพร้อมล้ออัลลอย 17 นิ้ว ส่วน Aspire และ Exceed ขยับขึ้นเป็น 18 นิ้วเพิ่มออปชั่นหรูหราและเทคโนโลยีภายในมากขึ้น อุปกรณ์มาตรฐานที่น่าสนใจ เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติกล้องมองรอบคันและเบาะที่ออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้น ด้านความปลอดภัย Mitsubishi จัดเต็มเพื่อตอบโจทย์มาตรฐานความปลอดภัยใหม่ของออสเตรเลีย มาพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน และระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้มากขึ้นทั้งในเมืองและนอกเมือง มิติของตัวรถมีความกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองความยาวตัวถังประมาณ 4.2 เมตร ฐานล้อราว 2.6 เมตร และมีพื้นที่เก็บสัมภาระกว่า 420 ลิตร ถือว่าเพียงพอสำหรับครอบครัวเล็กๆ หรือการเดินทางท่องเที่ยวช่วงสุดสัปดาห์ สำหรับการรับประกัน Mitsubishi ยังคงให้ความมั่นใจด้วยการรับประกันยาวถึง 10 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตร ซึ่งเป็นหนึ่งในข้อเสนอที่ดีที่สุดในตลาด SUV ขนาดเล็กราคาคาดว่าจะเริ่มต้นเกิน 1 ล้านบาทไทย ราว 30,000 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ถือว่าปรับขึ้นจากรุ่นเดิมแต่แลกมากับเทคโนโลยีและคุณภาพที่อัปเกรดขึ้นทุกด้าน สรุปแล้ว Mitsubishi ASX 2026 คือ SUV ขนาดเล็กที่รวมเอาดีไซน์ยุโรปเข้ากับความน่าเชื่อถือแบบญี่ปุ่น เทคโนโลยีใหม่เพียบความปลอดภัยครบครันและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหารถสำหรับครอบครัวเล็กๆ หรือคนเมืองที่อยากได้ความคล่องตัวแต่ก็ยังอยากได้ความพรีเมียม นี่คือรีวิวแรกจาก Grip Zone สำหรับ Mitsubishi ASX รุ่นใหม่ปี 2026 ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรีวิวรถใหม่ๆจากทุกค่ายรอให้คุณมาชมอีกเพียบแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Grip Zone แหล่งรวมความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ รีวิวรุ่นใหม่ล่าสุดวิเคราะห์เจาะลึกเทคโนโลยีรถและทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับโลกยานยนต์ ถ้าคุณชอบรถชอบขับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเราทุกสัปดาห์ วันนี้เรามีของใหม่ที่หลายคนรอคอย และบอกได้เลยว่าคุ้มค่าการรอแน่นอนครับ นี่คือรีวิวเต็มของ Mitsubishi Xpander รุ่นปี 2026 รถ MPV ยอดนิยมที่กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่ ฟังก์ชันใหม่และประสบการณ์การขับขี่ที่ยกระดับขึ้นในทุกมิติ Xpander ปี 2026 ถูกออกแบบใหม่หมดทั้งคันตั้งแต่ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่เฉียบคมมากขึ้นกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi มาพร้อมกันชนหน้าทรงสปอร์ตเส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและทรงพลัง เสริมความรู้สึกเหมือนรถ SUV มากขึ้นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วลายใหม่ผสานกับแนวหลังคาที่ดูโปร่งทำให้ตัวรถมีความ balance ทั้งความเท่และความอเนกประสงค์ ขุมพลังยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร MIVEC แต่มีการปรับปรุงใหม่ให้ smooth และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ได้รับการจูนให้ตอบสนองไวขึ้น เงียบขึ้นและเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล ความสูงใต้ท้องรถสูงถึง 225 มิลลิเมตรทำให้ลุยทางขรุขระหรือทางต่างจังหวัดได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของ Xpander 2026 เรียกได้ว่ายกระดับไปอีกขั้นวัสดุที่ใช้มีความนุ่มนวลพรีเมียมมากขึ้นคอนโซลหน้าออกแบบใหม่แบบ layer 3 มิติมาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 8 นิ้วสำหรับผู้ขับและหน้าจอ Infotainment แบบลอยตัวขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบระบบเสียงก็ได้รับการปรับปรุงให้มีมิติและความคมชัดมากขึ้น ห้องโดยสารยังคงมีที่นั่ง 3 แถว 7 ที่นั่งเช่นเดิมแต่มีการปรับปรุงเบาะให้นั่งสบายขึ้น โดยเฉพาะแถวที่ 2 และ 3 ที่มีพื้นที่วางขามากกว่าเดิมสามารถพับเบาะได้แบบเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะกับครอบครัวที่ต้องใช้รถในชีวิตประจำวัน และยังสามารถรองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบาย ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Xpander 2026 จัดเต็มกว่ารุ่นก่อนๆอย่างชัดเจนมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศาเซ็นเซอร์ถอยหลังระบบเตือนการชนด้านหน้า FCM ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน LDW ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบกุญแจอัจฉริยะ Smart Key ปุ่มสตาร์ทรถระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 2 โซนพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่เงียบและกระจายลมได้ดีขึ้น เด็กๆในครอบครัวจะนั่งรถได้แบบไม่งอแงอีกต่อไป จุดเด่นสำคัญของ Xpander รุ่นนี้คือ ความอเนกประสงค์ที่ใช้ได้จริง ไม่ว่าคุณจะใช้รถในเมืองขับไปทำงาน หรือเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัว รถคันนี้ให้ทั้งความนุ่มนวลความมั่นใจและความสะดวกสบายในทุกเส้นทาง มีช่องเก็บของมากมายทั่วทั้งรถทั้งช่องเก็บใต้พื้นรถช่องเก็บหลังเบาะช่องเสียบ USB สำหรับผู้โดยสารทุกแถวและที่วางแก้วครบทุกที่นั่ง สรุปแล้ว Mitsubishi Xpander ปี 2026 คือรถ MPV ที่ผสมผสานดีไซน์แบบ SUV เข้ากับฟังก์ชันสำหรับครอบครัวได้อย่างลงตัว ภายนอกดูเท่ภายในกว้างขวางขับดีและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ถ้าคุณกำลังมองหารถสำหรับครอบครัวที่ใช้งานได้จริง ทั้งในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยว Xpander 2026 คือตัวเลือกที่ควรลองพิจารณา นี่คือทั้งหมดสำหรับรีวิววันนี้จาก Grip Zone ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับ Xpander รุ่นใหม่อยากเห็นรีวิวรถรุ่นไหนต่อไป พิมพ์ไว้ได้เลยด้านล่าง อย่าลืมกดติดตามช่อง Grip Zone เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Grip Zone พื้นที่ของคนรักรถที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ๆแบบเจาะลึกและจริงใจไม่มีอวยเกินความเป็นจริงใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถเด็ดๆจากพวกเรา วันนี้เราจะพาไปดูรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งที่กำลังมาแรงและได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คือ Mitsubishi Xpander Cross 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาต่อยอดจากความสำเร็จของรุ่นก่อน เพิ่มความดุดันความหรูหราและความสะดวกสบายให้ตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่มากยิ่งขึ้น เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ ด้านหน้าของ Xpander Cross 2026 มาในสไตล์ Dynamic Shield โฉมใหม่ที่ดูทันสมัยและแข็งแกร่งขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูเฉียบคมกระจังหน้าและกันชนหน้าถูกปรับให้ดูมีมิติและมีความสปอร์ตมากขึ้น ตัวรถยกสูงจากพื้นถึง 225 มิลลิเมตร ซึ่งสูงกว่า SUV ทั่วไปในคลาสเดียวกันทำให้มั่นใจมากขึ้นเวลาขับผ่านทางขรุขระหรือเนินสูง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 17 นิ้วพร้อมคิ้วล้อสีดำเข้มรอบคันช่วยเสริมลุคให้ดูพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะในเมืองหรือนอกเมือง ภายในห้องโดยสารของ Xpander Cross 2026 ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเช่นกัน เพราะ Mitsubishi ใส่ใจทั้งความสบายความเรียบหรูและการใช้งานจริงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแบบใหม่พร้อมการเดินด้ายสีตัดที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตแบบ 3 ก้าน ระบบอินโฟเทนเมนต์จอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายดาย ระบบปรับอากาศเป็นแบบดิจิทัลพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลัง ที่สำคัญคือพื้นที่ในห้องโดยสารจัดมาได้ลงตัว รองรับผู้โดยสาร 7 คนได้สบายๆ หรือหากต้องการพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ก็สามารถพับเบาะแถว 3 และแถว 2 เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อย่างยืดหยุ่น ในส่วนของขุมพลัง Xpander Cross 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร MIVEC ให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ปรับจูนใหม่ให้การขับขี่ลื่นไหลมากขึ้น และยังมีเกียร์ธรรมดา 5 สปีดให้เลือกในบางรุ่นย่อยสำหรับคนที่ชอบควบคุมจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเอง แม้แรงม้าอาจไม่มากนักแต่สิ่งที่ Mitsubishi โฟกัสคือความทนทานประหยัดน้ำมันและดูแลง่าย ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้รถทุกวัน หรือเดินทางไกลกับครอบครัวบ่อยๆ ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น แม้จะบรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มครับ มีทั้งระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ASC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ระบบเบรก ABS พร้อม EBD และระบบเตือนการเบรกฉุกเฉิน ESS รุ่นท็อปยังมาพร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้า FCM ระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลัง RCTA และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาช่วยให้การถอยจอดและขับขี่ในที่แคบปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Mitsubishi Xpander Cross 2026 คือรถที่ผสมผสานระหว่างความคุ้มค่า ความอเนกประสงค์และรูปลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งได้อย่างลงตัว เหมาะกับครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการรถที่พร้อมใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่ต้องรับส่งลูก ไปทำงานหรือขับออกต่างจังหวัดในวันหยุด เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Mitsubishi Xpander Cross รุ่นปี 2026 รุ่นนี้ถูกใจใครใน Grip Zone บ้าง ถ้าคุณมีความคิดเห็นหรืออยากแชร์ประสบการณ์กับ Xpander รุ่นเก่าก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นต่อไปจากเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับจาก Grip Zone ขับมั่นใจในทุกโค้งทุกเส้นทาง